สวัสดีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเราเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับวันนี้ก็จะมาติดตามดูผู้ให้บริการรายที่สองซึ่งเปิดให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ สามจี บนคลื่น สองพัน หรือว่า สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์แต่ว่าเขาประกาศว่าเป็น สี่จี รายแรกของประเทศไทยนะครับแต่ก่อนอื่นดูภาวะตลาดหุ้นไทยกันก่อนครับผลพวงจากตลาดหุ้นสำคัญทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งสหรัฐและยุโรปนั้นปรับทะยานเพิ่มสูงขึ้นและมีสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์หุ้นแถบเอเชียวันนี้ก็ยกตัวขึ้นในแดนบวกทันทีครับและหุ้นไทยในที่สุดก็สามารถซื้อขายและยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดจากจุดติดจุดปิดเมื่อวานเป็นผลสำเร็จนะครับล่าสุด หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง จุดแล้วก็ปรับขึ้นมาประมาณ สิบจุดเก้าสาม จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายประมาณ สองหมื่น กว่าล้านครับห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในขณะนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเป็นหุ้นในกลุ่มสื่อสารทั้งสิ้นครับ InTouch ขึ้นบาท เจ็ดสิบห้า ในอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ แปดสิบหกบาท ยี่สิบห้า ตามติดด้วย ดี แท็ก บวก แปดบาท ห้าสิบ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทซึ่งพรุ่งนี้ ดี แท็ก ก็จะเปิดตัว สามจี แล้วนะครับในขณะที่ Advance ก็มาอันดับที่สามครับบวกอีกสี่บาทอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ Jasmine มาอันดับที่สี่ครับก็เป็นหุ้นกลุ่มสื่อสารเหมือนกันขึ้นสลึงหนึ่งอยู่ที่ แปดบาท ห้าสิบห้า สตางค์เป็นนั้นว่าห้าอันดับนั้นสี่อันดับแรกเป็นหุ้นกลุ่มสื่อสารทั้งสิ้นรับกับการเปิดตัว สามจี บนคลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์กันนะครับเมื่อวานในช่วงเย็นเราจะพบว่ามีการเปิดเผยสี่มาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ร่วมมือกับทางกระทรวงการคลังเพื่อแก้ไขปัญหาค่าเงินบาทแต่ปรากฏว่าตรวจสอบจากค่าเงินบาทในเช้าวันนี้นี่นะครับไม่มีความผันผวนเกิดขึ้นเลยนะฮะเนื่องจากว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็มองว่าการที่เงินบาทเช้าวันนี้เปิดตัวมาแล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆไม่มีอาการของการตื่นตระหนกตกใจเนื่องจากว่าสี่มาตรการดังกล่าวนั้นไม่ได้ระบุระยะเวลาชัดเจนว่าจะใช้มาตรการ ทั้งสี่อย่างนั้นอย่างไหนใช้ก่อนและจะใช้เมื่อไหร่นะครับทำให้เงินบาทนั้นเคลื่อนไหวใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ที่ ยี่สิบเก้าบาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ตลาดตราสารหนี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเช่นกันส่วนราคาทองคำในบ้านเราวันนี้ก็ถูกปรับลดลงไปถึงสองครั้งนะครับสุทธิแล้วก็ลงมาประมาณบาทละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนื่องจากทองคำเมื่อคืนที่นิวยอร์กสหรัฐนั้นมีการปรับเทขายอย่างหนักในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อดูจากสี่มาตรการก็ต้องจับตาดูครับว่าในที่สุดนั้นจะเริ่มใช้มาตรการดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับในขณะที่มีการประเมินครับว่าการแก้ไขค่าเงินบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นให้ความร่วมมือกับรัฐบาลน้อยเกินไปครับ โดยคุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาค่าเงินบาทส่วนตัวเองเนี่ยก็มองว่าแบงก์ชาติเนี่ยมีบทบาทในการแก้ไขค่าเงินบาทร่วมกับรัฐบาลน้อยเกินไปและก็ไม่ตอบสนองกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ดร.วีรพงษ์รามางกูลในฐานะประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็ส่งสัญญาณแต่กลับไม่มีคำตอบรับจากแบงก์ชาติขณะเดียวกันก็ต้องรายงานผลการทำงานของแบงก์ชาติทุกๆหกเดือนให้กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าข้อมูลที่แบงก์ชาติรายงานมีรายละเอียดน้อยมากไม่ทำให้เกิดความเข้าใจต่อคณะรัฐบาลครับ มาดูความเคลื่อนไหวของทางด้าน สามจี กันต่อครับ หลังจากเมื่อวานนั้น เอ ไอ เอส เป็นเจ้าแรกเปิดไปแล้วสำหรับ เอ ไอ เอส สามจี สองพันหนึ่ง วันนี้ True Move ก็เปิดตัวเหมือนกัน แต่ใช้ตัวเลข สี่จี ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ มีคำว่า First แล้วก็ สี่จี ด้วยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยกรรมการผู้จัดการใหญ่แล้วก็ประธานคณะผู้บริหารของ True Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ก็บอกว่า True Move H นั้นก็พัฒนาเทคโนโลยี สี่จี บนคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์หรือว่า สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เป็นรายแรกของเมืองไทย มีทั้งศักยภาพความพร้อมที่จะรองรับการใช้งาน Data ความเร็วสูง แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านระบบไร้สายได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ True Move บอกว่าสิ้นปีนี้จะมีสถานีฐาน สี่จี ไม่ต่ำกว่า สองพัน แห่งครับ และก็จะเปิดบริการเฟสแรกด้วยความเร็วสูงสุดในการโหลดข้อมูลต่างๆ เร็วกว่าปัจจุบัน สามถึงห้า เท่า แต่ก็จะเน้นในย่านเศรษฐกิจสำคัญเช่นสยามสแควร์สีลมสาทรและอีก สิบห้า หัวเมืองหลักภายในสิ้นปีนะครับ ส่วนเทคโนโลยี สามจี บนคลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นั้นก็จะตั้งเป้ามีสถานีควบคู่กันอีกประมาณ ห้าพัน แห่ง และก็จะผสมผสานเทคโนโลยี สามจี บนคลื่น แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ เนื่องจากว่าเป็นคลื่นที่ส่งสัญญาณครอบคลุมพื้นที่ในวงกว้างนะครับ ซึ่งปัจจุบัน True Move H ก็มีเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นสามพัน สถานีใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันครับ อสังหาริมทรัพย์นั้นถูกเตือนมาเรื่อยๆจนกระทั่งมี สี่ จังหวัดในต่างจังหวัดที่ตอนนี้เข้าเขตอันตรายของภาวะอสังหาแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับได้รับการเปิดเผยจากคุณสัมมาคีตศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงตลาดคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดในต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากครับ ในขณะนี้เกิดภาวะ oversupply คือสร้างแต่ไม่มีคนซื้อเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวสำคัญนะครับ ซึ่งขณะนี้เท่าที่ตรวจสอบไปเนี่ยนะครับสี่จังหวัดที่น่าจับตาเป็นพิเศษ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะฟองสบู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ อย่างแน่นอนก็คือชลบุรี มีคอนโดมิเนียมที่รอการขายถึง หกหมื่น หน่วย และชลบุรีเป็นจังหวัดเดียวที่มีคอนโดมิเนียมเป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพ จังหวัดที่สองคือขอนแก่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีคอนโดมากแต่คนซื้อน้อย ในขณะเดียวกันจังหวัดเชียงใหม่เป็นอันดับสามและที่อำเภอหัวหินจังหวัดขอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นอันดับที่สี่ด้วยนะครับ เมื่อตรวจสอบไป สี่ เดือนแรกอสังหาริมทรัพย์เปิดใหม่มีทั้งหมด สี่หมื่น หน่วยด้วยกัน โดยโครงการบ้านจัดสรรเปิดใหม่กว่า หกสิบแปด โครงการไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย หน่วยครับ และคอนโดมิเนียมเปิดขาย หกสิบห้า โครงการรวมกัน สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน หน่วยนะครับ ในขณะที่ที่อยู่อาศัยสะสมจากปีที่แล้ว ผลปรากฏว่าบ้านจัดสรรระหว่างการขายรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสาม โครงการมีกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน หน่วย ส่วนคอนโดมิเนียมที่สะสมจากปีก่อนนี่นะครับ มี สามร้อยยี่สิบสี่ โครงการทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน หน่วยด้วยกันครับ ปาล์มน้ำมันยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้เศรษฐกิจระดับรากหญ้านั้นยังคงปวดหัวกับราคาที่ผันผวนและก็แนวทางในการแก้ไขนะครับซึ่งราคาปาล์มน้ำมันนั้นก็มีความแตกต่างกันออกไปซึ่งปรากฏว่าในส่วนของราคาปาล์มปาล์มน้ำมันที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับทีมข่าวของเรานั้นได้ลงไปตรวจสอบก็จะพบว่ามีราคาที่แตกต่างกันในพื้นที่ทางภาคใต้อย่างชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่ตอนนี้ก็คิดอยู่ที่สามบาทต่อกิโลกรัมชุมพรคิดสองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมสุราษฎร์ธานีนี่สามบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมในขณะที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับเข้ามาใกล้กรุงเทพหน่อยก็ปรากฏว่ามีราคาปาล์มที่แพงที่สุดในขณะนี้สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมจากความผันผวนทั้งหมดเนี่ยนะครับจึงทำให้ต้องกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพหรือว่าผลผลิตต่อปาล์มที่สามารถทำให้ราคาในอนาคตนั้นเป็นราคาที่เกษตรกรรับได้และที่สำคัญคือมีความยั่งยืนในระยะยาวติดตามกันเลยครับ
พี่นิพนธ์เกษตรกรวัยไม่ถึง สี่สิบ ปี นับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่รู้จักเปิดรับองค์ความรู้และวิชาการสมัยใหม่มาปรับใช้ในการทำการเกษตรค่ะ ทั้งเรื่องของการจัดการระบบน้ำ โดยติดตั้งสปริงเกอร์ให้น้ำอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง การให้ปุ๋ยในบริเวณที่นำเอาซากใบปาล์มมากองสุมไว้ ซึ่งก็จะช่วยโอบอุ้มดิน ให้ดูดซับปุ๋ยได้ดี เพราะเป็นระยะที่รากขยายมาชอนไชอาหาร ที่ส่วนหนึ่งก็มาจากซากพืชที่เปื่อยยุ่ยค่ะรวมถึงการสร้างกรงนกแสกเพื่อช่วยกำจัดหนูตามระบบนิเวศวิทยา อย่างไรก็ตามยังไม่มีการรับรู้ถึงเกณฑ์มาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ หรือมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืนเท่าใดนัก แต่ก็พร้อมจะพัฒนากระบวนการผลิตหากสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ก่อนที่มีระบบน้ำเนี่ยผมผลิตต่อไร่ก็ประมาณสองตัน แต่ถ้าพอมีระบบน้ำเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาถึงสามตันห้าถึงสี่ตัน คิดว่าผมยังไม่จำเป็นนะ ก็ <coughs> เราเอาที่การจัดการให้มันได้ ให้มันได้ผลผลิตมาเยอะๆเราจะใช้วิธีไหนก็ ก็ มันก็ อยู่ที่การจัดการแต่ละแต่ละสวนนะฮะต้องให้ข้อมูลเราอะ <laughs> ว่าต้องทำยังไงบ้าง และทำแล้วเราได้อะไร
สุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มคือหนึ่งในสี่โรงงานนำร่องในการรวมกลุ่มเกษตรกรรายย่อยแบบอิสระตามมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ แห่งแรกของโลกค่ะ ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันชลบุรี ซึ่งเป็นตัวกลางในการพัฒนากลุ่มเกษตรกรรายย่อยในจังหวัดสระแก้วและตราด รวม ห้าสิบแปด ราย พื้นที่กว่า สองพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่จนคณะกรรมการ อาร์ เอส พี โอ สากลออกใบประกาศมาให้ และเตรียมยื่นเรื่องขอใบรับรองในกลุ่มของสวนใหญ่และโรงงาน รวมถึงซัพพลายเชนเพิ่มเติมภายในปีนี้ พร้อมๆกับการตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกปาล์มน้ำมันสุขสมบูรณ์ เพื่อเข้าไปทำงานร่วมกับสองจังหวัดที่ผ่านมาด้วย ปาล์มที่ได้มาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ นะคะ ทางโรงงานก็จะรับซื้อจากเกษตรกรในราคาที่สูงกว่าปาล์มทั่วไปประมาณกิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า สตางค์ค่ะ ซึ่งการควบคุมมาตรฐานก็ยังคงมีต่อเนื่องจนกระทั่งกลายเป็นสินค้าปลายน้ำนะคะ โดยเฉพาะการเร่งให้ปาล์มเข้าสู่ระบบการผลิตอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะลดเปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์ม เรื่องนี้ผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมวิชาการของสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มมีคำตอบให้เราค่ะ
การทำปาล์มแบบ อาร์ เอส พี โอ นะครับคือการทำปาล์มตามความยั่งยืนนะครับการความยั่งยืนในที่นี้หมายถึงว่าคุณภาพผลผลิตต้องดีขึ้นนะครับเป็นการลดต้นทุนนะครับเอ่อเป็นการ save เอ่อ save ชีวิตของเกษตรกรให้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็อย่างเรื่องของการเอ่อการอบรมเรื่องหลักสูตรอาชีวอนามัยเรื่องการใช้สารเคมีที่ถูกต้องผลปาล์มที่ตัดมาส่งโรงงานเอ่อคุณภาพของทลายก็ได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์น้ำมันของในกลุ่มก็ย่อมดีกว่าตามลำดับเกษตรกรก็มีเงินทุนบ้างนิดหน่อยก็อาจจะไปวางระบบน้ำเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อยอดซึ่งเกษตรกรก็จะสามารถทำปาล์มได้ประมาณสี่ตันต่อไร่ต่อปีแน่นอนค่อนข้างแน่นอนครับบวกทั้งเรื่องการจัดการสวนดีนะครับการจัดการดีนะครับปุ๋ยใส่ถูกต้องเพราะฉะนั้นยังไงเรื่องการเพิ่มผลผลิตต้องได้แน่นอนครับ
บุญเสริมทองกรถ่ายภาพ ผันพิดาเพชรรัตน์จอโลกเศรษฐกิจรายงาน
ขอบคุณครับคุณพันธิดาครับกฟผ.เปิดเผยนะครับว่าเงินบาทที่แข็งค่าทำให้ค่า เอฟ ที ในงวดนี้นั้นถูกลงในขณะเดียวกันรถยนต์ที่ผลิตกันเป็นจำนวนมากทำให้ภาคอุตสาหกรรมรถยนต์เอกชนนั้นใช้ไฟสูงสุดเลยครับได้รับการเปิดเผยจากรองผู้ว่าการพัฒนาองค์การการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ นายสมชัยจรุงธนกิจกับทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจนะครับว่าสามเดือนแรกที่ผ่านมานั้นภาคธุรกิจการค้าในไทยใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมากที่สุดถึง สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากคลื่นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนั้นเข้ามาประเทศไทยเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือรองลงมาคืออุตสาหกรรมก็ใช้ไฟเพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะพบว่าใช้ไฟมากที่สุดก็คือในกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ซึ่งใช้ไฟฟ้าถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าผ่านมาเนี่ยนะครับหรือว่าค่า เอฟ ที ตั้งแต่มกราถึงเมษายนอยู่ที่ ห้าสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยแต่ในเดือนปัจจุบันก็คือพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมนั้นค่า เอฟ ที จะปรับตัวลดลง ห้าจุดหนึ่งสอง สตางค์ต่อหน่วยเหลือเพียงแค่ สี่สิบหกจุดเก้าสอง สตางค์ต่อหน่วยซึ่งเป็นผลมาจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเองนะครับ ตลาดหุ้นที่สหรัฐโดยเฉพาะดัชนีหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนั้นปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทันทีครับโดยการซื้อขายนั้นเรียกว่าม้วนเดียวจบตั้งแต่เปิดตลาดจนปิดตลาดนะครับเนื่องจากว่าผลประกอบการรวมถึงตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาดีโดยคาดหวังว่ามาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยูโรรวมถึงธนาคารกลางในแถบเอเชียส่วนใหญ่จะตรึงกับลดดอกเบี้ยเท่านั้นส่งผลให้กับดัชนีหุ้นนุ่นสามารถที่จะซื้อขายขึ้นพุ่งขึ้นสูงสุดและก็ปิดเหนือ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดเป็นประวัติการณ์ครับซึ่งก็สอดคล้องกับตลาดหุ้นนิกเกอิของญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ซึ่งสามารถซื้อขายและขึ้นไปสูงสุดเป็นประวัติการณ์เช่นกันซึ่งก็เป็นผลพวงจากมาตรการของชินโซอาเบะซึ่งใช้มาตรการพิมพ์เงินเงินเยนญี่ปุ่นและก็ให้คำมั่นว่าดัชนีหุ้นนิกเกอินั้นจะต้องปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะครับ และปิดท้ายกับผู้ใช้รถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั่วโลกครับ เพราะว่า บี เอ็ม ตัดสินใจเรียกคืนรถยนต์ทั่วโลก สองแสนสองหมื่น คันนะครับ โดย สองแสนสองหมื่น คันครบทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นซีรีส์ สามห้าเจ็ด รวมไปถึงคูเป้และ เอ็ม สาม แบบ Convertible นะครับ โดยรถรุ่นดังกล่าวจะเป็นรุ่นที่ผลิตในปี สองห้าสี่ห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กับปัญหา Airbag ซึ่ง Airbag ที่มีปัญหาก็คือว่าเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเครื่องเป่าลม Airbag จะไม่ทำงานครับ ซึ่งผลิตจากบริษัททากาตะ Airbag บริษัทแห่งนี้เป็นสัญชาติญี่ปุ่น และก็ผลิตถุงลมให้กับทั้งยี่ห้อโตโยต้านิสสันฮอนด้าและล่าสุดก็เกิดปัญหากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู จนได้ครับ และทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ